มีเหตุการณ์ที่ภูเขาไฟที่อยู่ใต้ทะเลค่ะระเบิดอย่างรุนแรงส่งผลให้เกิดสึนามินะคะขึ้นที่ประเทศตองการวมไปถึงอเมริกันซามัวค่ะสึนามินี้นะคะก็มีความรุนแรงรวมไปถึงหลายประเทศค่ะก็ได้รับรู้ถึงแรงสั่นไหวแล้วก็มีการประกาศเตือนภัยสึนามิด้วยนะคะมีรายงานว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะรับรู้ได้ไปจนถึงประเทศนิวซีแลนด์ที่ห่างออกไปถึง 2,300 กิโลเมตรเลยค่ะ ฮุงกาตองกาฮุงกาฮาบาอายนะคะเป็นภูเขาไฟใต้ทะเลนอกชายฝั่งตองกาปะทุอย่างรุนแรงตามเวลาท้องถิ่นค่ะจากนั้นไม่นานก็มีการประกาศเตือนการเกิดคลื่นยักษ์สึนามิในหลายประเทศที่เป็นเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้หน่วยงานเฝ้าระวังสึนามิในสหรัฐนะคะแถลงบอกว่ามีการเฝ้าสังเกตการคลื่นสึนามิในเมืองหลวงตองกากรุงนูกูอาโลฟาเมืองหลวงของอเมริกันซามัวและกรุงปาโกปาโก ศูนย์เตือนภัยสึนามิมหาสมุทรแปซิฟิกแถลงบอกว่าเกิดคลื่นสึนามิความสูงประมาณ 7.2 ฟุตหรือ 83 เซนติเมตรพัดถล่มชายฝั่งเมืองหลวงของตองกาเมืองหลวงของอเมริกันซามัวและการประกาศเตือนสึนามิก็ทำให้ประชาชนต่างพากันวิ่งหนีขึ้นไปอยู่บนพื้นที่สูงขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์กล่าวว่ามีเถ้าถ่านจากภูเขาไฟพัดมาตกในกรุงนูกูอาโลฟาด้วยค่ะ การระเบิดของภูเขาไฟฮุงกาตองกาฮุงกาฮาอาปาย มีความรุนแรงนะคะส่งผลให้ผู้ที่อยู่ในแปซิฟิกตอนใต้ได้ยินเสียงแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้และมีรายงานว่าไปไกลถึงนิวซีแลนด์และออสเตรเลียด้วยค่ะ ในเวลาต่อมาหน่วยงานเฝ้าระวังคลื่นสึนามิในสหรัฐก็มีการยกเลิกคำเตือนสึนามิในอเมริกันซามัวดินแดนของสหรัฐแต่ภัยจากสึนามิก็ยังคงมีอยู่ต่อไประดับน้ำทะเลที่ผันผวนกระแสน้ำในมหาสมุทรที่พัดแรงก็ก่อให้เกิดอันตรายตามชายหาดในเมืองท่าต่างๆด้วยค่ะ ด้านศาสตราจารย์แชนโครนินผู้เชี่ยวชาญด้านภูเขาไฟของมหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์บอกว่าการประทุครั้งนี้ฮุงกาตองกาฮุงกาฮาอาปายพ่นเถ้าถ่านกลุ่มควันแก๊สขึ้นสู่อากาศสูงถึง 20 กิโลเมตรมีรัศมี 260 กิโลเมตรนับว่ารุนแรงที่สุดในตองกาในรอบ 30 ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยสหรัฐและญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยสึนามิแนะนำประชาชนบนชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกที่ออกห่างจากชายฝั่งเพื่อเป็นการป้องกันคลื่นสึนามิจากภูเขาไฟระเบิดในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้สหรัฐเตือนเกิดกระแสน้ำและคลื่นรุนแรงและน้ำท่วมบริเวณชายฝั่งด้วยค่ะ ส่วนญี่ปุ่นประกาศเตือนคลื่นยักษ์สูง 3 เมตรและ 1.2 เมตรพัดถล่มทางตอนใต้ของประเทศส่งผลกระทบเป็นบริเวณกว้างสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นประกาศเตือนสึนามิในวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นสำหรับเกาะอามามิและเกาะโทการาในจังหวัดกาโกชิมาทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจากนั้นก็ประกาศเตือนในจังหวัดอิวาเตะทางตะวันออกเฉียงเหนือ ระบุว่าพื้นที่เหล่านี้ค่ะจะเจอกับคลื่นสูง 3 เมตรและยังคงต้องเฝ้าระวังคลื่นสูง 1.2 เมตรในเขตโกมินาโตะของเกาะอามามิโอชิมะในกลางดึกที่ผ่านมาด้วย มีรายงานว่าในช่วงเวลาประมาณ 2:30 น. ตามเวลาท้องถิ่นมีคลื่นสูง 1 เมตร 10 เซนติเมตรพัดเข้าสู่ท่าเรือคูจิของจังหวัดอิวาเตะขณะที่หน่วยงานยามฝั่งของญี่ปุ่นค่ะส่งเรือเครื่องบินลาดตระเวนสำรวจความเสียหายตามพื้นที่ชายฝั่งแล้วจนถึงเวลา 4 นาฬิกาจนก็ยังไม่มีรายงานของความเสียหายแต่อย่างใดนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ